ใครที่รักการกดชัตเตอร์ ตามมาเลย คำเตือน ในรูปสวยกว่าตัวจริง เพราะตัวจริงไม่สวยเหมือนในรูป เพราะในรูปผ่านการแต่งรูปสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ แอปได้มั้ง เอ๊ะ หรืออาจจะมากกว่านั้น <laughs> อย่าบูลลี่กันเด้อ Dueanchai saifae สวัสดี มิตรรักคาเฟ่และคนที่รักการกดชัตเตอร์เหมือนเดือนฉายนะคะ จุดเช็คอินวันนี้ก็คือ A Hidden Lab Cafe นะคะ จากบ้านเก่าสู่คาเฟ่ลับ เป็นการนำเอาบ้านเก่ามาตกแต่งเปิดเป็นร้านกาแฟนะคะ ตั้งอยู่ที่พระรามเก้า ซอย สี่สิบสาม แยก เก้า ที่จอดรถต้องหาจอดเอาเองนะคะ ตามกำแพงบ้านละแวกนั้นได้เลย แต่อย่าไปจอดขวางหน้าบ้านเขาล่ะ เดี๋ยวยางรั่วไม่รู้ด้วยนะ เดินมาถึงข้างในร้านก็หอมกลิ่นกาแฟอบอวลกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ ภายในร้านนะคะ ตกแต่งสไตล์วินเทจ loft มีความชิคคูลเท่แบบไม่ซ้ำใคร มุมถ่ายรูปก็เยอะพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเริ่มต้นที่มุมไหน มีมุมไหนบ้างที่ต้องห้ามพลาด ตามไปดูเลยค่ะ ส่วนใครที่มาร้านสไตล์ชิคๆแบบนี้ แนะนำให้แต่งตัวแนวเท่ๆมาได้เลยค่ะ หรือจะสาย street ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่รู้จะแต่งตัวยังไงคิดไม่ออก ก็แต่งตัวเรียบๆสไตล์เหมือนเดินฉายได้เลยค่ะ แล้วก็จิกเสื้อยีนมาสักตัวหนึ่ง แล้วก็คือคนเท่คนหนึ่งละค่ะ มาจ้า มุมที่ต้องห้ามพลาดกันเลยนะคะสาวๆ คือมุม signature ของทางร้าน เดินเข้ามาตรงแบบข้างหน้าก็จะเจอเลยนะคะ เป็นมุมนี้เลยค่ะ มุมตู้โทรศัพท์นะคะ ที่ตกแต่งด้วยไฟสีม่วงนะคะ เป็นมุมสุดเท่ของที่ร้านเลย ใครไม่มานะ แล้วไม่มาโพสตรงนี้นะ ก็คือแบบเหมือนไม่ได้มา มาไม่ถึงกันเลยทีเดียว เพื่อนๆ แค่เข้าไปยืนนะคะ แล้วก็โพสค่ะ โพสไปเลยค่ะ โพสรัวๆ แค่กดชัตเตอร์นะคะ เพื่อนๆก็จะได้แบบภาพถ่ายอาร์ตๆอย่างนี้เลย ยกขาซะหน่อย เอี้ยวตัวนิดนึง เพื่อให้แบบ เอล เอส นะคะ โพสต์วนไปค่ะสาวๆ ไม่ว่าจะยืน หรือจะเดิน หรือจะนั่งนะคะ ฟิลคุยโทรศัพท์ไป ฮัลโหลที่รัก อยู่ไหน คุยไปค่ะ คุยกับฟ้ากับฝนกับลมไป ก็ไปตามน้ำเลยนะคะ ช็อตนี้ใครคุยกับแม่ซื้อเก่งกว่า คนนั้นได้รูปเยอะแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ถัดจากมุมนี้แล้วนะคะ เดือนฉายจะแนะนำเพื่อนๆมุมนี้เลยค่ะ เดือนฉายขอตั้งชื่อว่าฟิลป่าอเมซอนขนาดย่อมนะคะ เป็นมุมที่เขาแบบเซตโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้แล้วนะคะ เราแค่แบบทิ้งตัวลงไปนั่งมุมนี้เลย แนะนำให้เพื่อนๆถ่ายมุมสูงนะคะ แน่นอนว่าได้ภาพแบบคนคูลๆเลยค่ะ เท่ไม่เบาใช่ไหม เสร็จจากมุมนี้แล้วเข้าไปวิ่งเล่นในร้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะ รับแอร์เย็นๆเนาะ มุมแบบเคาน์เตอร์บาร์ก็ cool นะคะ แต่ไม่ค่ะ มุมที่เดินฉายอยากจะพา to present ก็คือมุมนี้ เก้าอี้ตัวโต๊ะตัวนะคะ เอาตัวเขาลงเข้าไปนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ pose เลย บอกได้เลยว่าไฟในร้านอะเซตเอาไว้แล้วไม่ต้องแบบแต่งรูปอะไรเพิ่มเยอะเลยค่ะ นั่งข้างบนแล้วก็นั่งข้างล่างก็ได้นะคะ ให้ เดินฉายขอตั้งชื่อมุมนี้ว่ามุมพื้นบ้านค่ะ ก่อนจะไปมุมถัดไปนะคะ แงง่ำขอกินทิปหนึ่ง มุมถัดไปเลยนะคะ เป็นมุมป้ายร้านเขาค่ะ ก็จะมีแบบป้ายร้านโดดเด่นอย่างนี้นะคะ เราขึ้นไปนั่งบนโซฟาได้เลยค่ะ เพื่อจะได้เห็นแบบโลโก้ร้านชัดๆ แชะหนึ่ง แชะสอง ได้รูปแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปมุมถัดไปกันเลย ก็คือมุมกำแพงผุๆพังๆนะคะ ที่ตั้งใจทำพัง แต่ก็เหมือนไม่ได้ตั้งใจทำพังนะคะ คือเหมือนเก่ามาแต่ชาติปางก่อนเนาะ มาค่ะ สิ่งนี้นะคะ สิ่งที่ทำได้คือยืนโพสเลยค่ะหนู โพสไปเรื่อยๆเลยค่ะ โพสเมื่อยแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ มุมถัดไปที่เดนฉายจะพาเพื่อนๆไปก็คือมุมนี้ มุมแบบ วิวแบบริมหน้าต่างแสงสวยๆอย่างนี้นะคะ ได้เก้าอี้หนึ่งตัวนี่ก็คือแบบสุดใจแล้วค่ะ นั่งโพสไปค่ะ เหม่อไปมองลมไปฟ้าฝนไปนะคะ สาวแบบ แซ่บอย่างเรานะคะ เขาไม่นั่งเรียบร้อยตลอดค่ะ ยกแข้งยกขาไปเลย เพื่อรูปที่แบบคูลและเท่นะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอะค่ะ ขอแบบอีกมุมสุดท้ายมุมนี้เลยมาฝากสาวๆนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืม ไปโพสต์ตามกันได้นะจ๊ะสาวๆ เหนื่อยจากการถ่ายรูปแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ เราก็ไม่วายที่จะอุดหนุนร้านเขาค่ะ ร้านเขานะคะก็จะมีแบบขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ กรุบกริบ ก็จะเป็นครัวซงครัวซองนะคะ เบอร์นี้นะคะ ไม่ได้มีอาหารหนักๆแต่อย่างใดนะคะ มีแบบฟีลเล่นๆเนาะ เมนูของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลย อันนี้คือ signature ของเขานะคะ เขาก็จะมีความเก๋มาก คือมีแท็บเล็ตให้โชว์รูปดูนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถหยั่งรู้ได้เนาะ บางทีว่าเมนูมันจะออกมาเป็นหน้าตาเป็นยังไง สนุกสนานกับมุมถ่ายรูปกันไปแล้ว เราก็ไปชิมเมนูของทางร้านกันดูดีกว่านะคะ กลิ่นกาแฟของทางร้านนะคะ หอมตลบอบอวนกันไปทั้งร้านเลยนะคะ กาแฟของที่นี่นะคะ เขาทำแบบระบบ manual นะจ๊ะ ทำโดยการแบบเรียกว่าอะไรดีเอ่ย คือเรียกว่าดริฟกาแฟนะคะ ด้วยมือ ทำให้กลิ่นหอมของกาแฟนี่คือหอมฟุ้งไปทั้งร้านเลยค่ะ ใครนะคะที่ชอบกาแฟนะคะ มานั่งดมกันที่นี่ได้เลยนะคะ นั่งดมกันไปเลยค่ะ ดมอย่างบ้าคลั่งนะคะ กลิ่นหอมมาก กาแฟที่นี่คือแบบขนาดเดอะฉายไม่ได้ทานกาแฟ ก็ทำให้เดินฉายตกหลุมรักกลิ่นกาแฟของที่นี่อย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะคะ คิดว่ากลับไปนี้แบบนอนไม่หลับแน่ๆเลยแค่ดมกลิ่น ฟินจัดอะไรจัดนะคะ เมนูของทางร้านที่เดินฉายสั่งมาเนาะก็จะเป็นครัวซองแฮมชีสนะคะ แบบนี้เลย น้องเขาตกแต่งแบบจานด้วยความแบบคลาสสิกของเขานะคะ เท่ไม่บอกใครเลยทีเดียว แหมมาในแบบกระดาษแบบเรียกว่าอะไรหนังสือพิมพ์ อืม ตกแต่งมาแบบคลาสสิกเก่าๆนะคะเดินฉายกินคู่กับนี่เลย เทกาแฟไม่ได้ก็นี่เลย โกโก้เย็นหวานน้อยกีนี่ค่ะ ใครที่ชอบคลิปหามุมถ่ายรูปแบบในฉายก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เดินฉายด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีคาเฟ่หรือมุมถ่ายรูปที่ต้องห้ามพลาดในใจก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ เดี๋ยวเดินฉายจะตามไปกดชัตเตอร์หามุมถ่ายรูปเผื่อเพื่อนๆเยอะๆเลย